มีคุณแต้ว มะตูมแล้วก็สสเพื่อไทย นะครับแล้วก็คุณต้นหอมสินค้านะครับที่เขาบอกว่ามาจากเกาหลีนะครับแต่จริงๆจากเกาหลีลำลูกกานะครับมันเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ชัดเจน
เลิกทำไปแล้วไม่ใช่เหรอพี่อัด
ยังไม่เลิกครับปัจจุบันนี้ยังทำอยู่ครับลองถามดูว่าไม่เกี่ยวข้องยังไง
เรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นที่หลายคนเนี่ยนะคะ ให้ความสนใจและจับตามองกันอย่างหนักเลยทีเดียวเกี่ยวกับประเด็นของ The iCon ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางด้านทนายอัจฉริยะก็ได้ออกมาขุดคุยเกี่ยวกับธุรกิจของเหล่าดาราคนดังหลายคน ว่าอาจจะทำธุรกิจเป็นแชร์ลูกโซ่เหมือน The iCon หรือเปล่า และหนึ่งธุรกิจที่โดนขุดนะคะ ก็คือธุรกิจของคุณต้นหอมและคุณมะตูมนั่นเอง ที่ผลิตสินค้าภายใต้ชื่อเอสทีนะคะ ซึ่งทางด้านคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยค่ะก็ไม่รอช้ารีบต่อสายตรงหาคุณต้นหอมนะคะ โดยคุณต้นหอมเนี่ยก็ได้ชี้แจงผ่านรายการเลยว่า ธุรกิจของตนเป็นธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แต่อย่างใดและล่าสุดวันนี้นะคะ ทั้งทางด้านดีเจมะตูมและดีเจต้นหอมเนี่ยก็ได้ออกมาแถลงข่าวเปิดใจเกี่ยวกับประเด็นนี้ ซึ่งเรื่องราวค่ะจะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยว TVPOOL รู้ดี Recap จะพาทุกคนไปฟังค่ะ
จริงๆก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้อยากเป็นศัตรูอะไรกับใครทั้งนั้นไม่อยากแบบผิดใจกับใครนะคะบางครั้งอ่ะเราก็ต้องแบบออกมาปกป้องตัวเองนิดนึงเราไม่ใช่แชร์ลูกโซ่จริงๆแล้วก็เราก็เคลียร์ตัวเองไปแล้วเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วก็อยากให้มันมันจบเพราะว่าตอน ห้าหก ปีที่แล้วเราเจ็บตัวมากจริงๆเราก็ hurt แล้วเราก็หลอนกับการที่แบบถูกตราหน้าว่าเป็นแชร์ลูกโซ่แต่เท่าที่เราถามพี่เขาในรายการก็ถามพี่เขาว่าปัญหามีแค่นี้ใช่ไหมเพราะถ้ามีแค่นั้นน่ะหอมจำได้ว่าอันนั้นคือปัญหาใหญ่ที่เราเคลียร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเราบริสุทธิ์หอมหอมก็ไม่ได้ต้องการอะไรนะมันแต่ก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เกิดเรื่องจริงอะไรก็อยากได้สปิริต ก็ถ้ามันไม่ใช่ก็ ขอโทษก็ได้ <laughs> ก็พี่ก็ต้องแก้ข่าวให้หนูหน่อยว่าเออสิ่งที่พี่ได้รับมาจากผู้เสียหายพี่เข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยมันมีข่าวเก่าๆที่องค์การอาหารและยา confirm เราตัวเลขหลังกล่องที่ทำให้คนเข้าใจผิดท่านอธิบายไปแล้วว่า ตัวเลขแบบนี้มันอาจจะแปลกสักหน่อยแต่มันมีความหมายที่ถูกต้องไม่ใช่ตัวเลขที่เราเอามาสวมแต่อย่างใดค่ะ ซื้อสินค้าก็ต้องเสียเงินน่ะ จะลงทุนก็ต้องเสียเงินน่ะแล้วคือล็อตแรกมันขายได้จริงๆฉะนั้นล็อตแรกอ่ะคนลงทุนเท่าไหร่ล็อตสองลงทุนเยอะกว่าเดิมฉะนั้นไม่แปลกที่จะเสียหายมากกว่าเดิมความตลาดผันผวนน่ะที่เราโดนเอฟเฟกต์มาก็ไม่ได้ผิดที่เราเราเองก็ได้ผลกระทบเรือที่เราขึ้นล่มเราล่มด้วยไม่ใช่ว่าเขาล่มแล้วตัวเรายังไปต่อขึ้นเรือยอชต่อไปได้ไม่ใช่เขาพังเราพังเหมือนกัน
เอาละค่ะทุกคนค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะ จะเป็นข่าวเกี่ยวกับอะไร จะมีเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงคนไหนมาอัปเดตเพิ่มเติม เดี๋ยวทีวีพูลรู้ดี Recap จะมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ